สวัสดีครับสวัสดีครับที่น่ารักทุกท่านเอาวันนี้มีวีโก้ตอนเดียวปี50ราคาถูกๆมานำเสนอกันอีก เช่นเคย รถคันนี้เครื่องดีแอร์เย็นเล่มชุดอุ่นพร้อมสีสันเต็ม ภาษี67ตุลา67รถตรวจอุบัติให้เรียบร้อยแล้ว น็อตไม่ขยับผิวพรรณบางๆ สีไม่เคยเคลียร์ ไม่เคยทำ ภายในสวยๆจำๆนะ ซุ้มซอกตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คมทุกเม็ด แม็กไลเนอร์พร้อม สังกะสีทั้งคันเม็ดอาร์ค ชัดเจน ช่องล่างแน่น ขับทางไกลสบาย ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องหวานๆ แต่ดัง แอร์หนาวนะคันนี้ หนาวเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สติ๊กเกอร์อยู่ครบ มันไม่เคยขยับ นี่อาก็ ทางนี้ก็ คมๆเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหน้าเดิมหลังเดิม เครื่องสวยๆใสๆ ถ้าเจ้าของเดิมรักษารถได้ดีมากๆเลยนะไม่น้อยด้วยไม่200,000 R ที่พันไม่ดัง R L R อยู่ครบ สวยๆใสๆไม่เคยแก่ ไม่มีอุบัติเหตุ ฝากระโปรง ไม่เคยแก่ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ถ้าที่กำลังมองหารถตอนเดียวไว้ใช้งานไว้ขนของ วีโก้ตอนเดียวปี50คันนี้การันตีว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้